สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้ยังอยู่ที่ต้นท่อนฟาร์มครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิงงัวใหญ่งัวยักษ์ครับพี่น้อง อี พี นี้เป็นงัวทองแล้วก็งัวแม่ลูกครับพี่น้องรายละเอียดต่างๆแต่ละโตนะครับฝากติดตามนะครับพี่น้องผู้เขามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์จักหน่อยนะครับรายละเอียดต่างๆก่อนไปรับชมเดี๋ยวให้พี่ต้นเพิ่นแนะนำฟาร์มแล้วก็เบอร์โทรให้พี่น้องเขาได้รับทราบก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มนะครับที่ตั้งบ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
ครับผมเอาเดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนนะพี่ต้นเนาะ
เดี๋ยว ตัวแรกเรามาดูวัวท้องนะครับครับผม
นะครับเอารายละเอียดนะครับพี่ต้นตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของแอลโมแมนโซสามศูนย์เก้าทับสี่นะครับแม่เป็นสโมกกิ้งกันนะครับ
ครับผม
สถานะตอนนี้ท้องอยู่กับเลดแมนแยกเพศ ได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับ
นี่ครับผมใหญ่ๆเลยครับพี่น้องส่วนสูงพี่ต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าครับ
อ่านะครับพี่ต้นบอกว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าต้องมีแน่นอน
มีครับ
นะครับเม็ดสีเหลี่ยมตัวนะครับใหญ่ยาวครับพี่น้องในท้องเขาตอนนี้เป็นท้องที่ไหนนะพี่ต้น
ท้องที่สองครับ
ตัวในท้องตัวนี้เป็นท้องที่สองสายพันธุกรรม
เอ้ยท้องแรกครับท้องแรกตัวนี้พูดผิดครับ
อ่ะ ตัวนี้เป็นท้องแรกนะพี่ต้นเนาะ
ท้องแรกครับท้องแรก
อ่าตัวนี้เป็นท้องแรก
อีกตัวหนึ่งเป็นท้องสอง
นะครับผม เอานะครับใครที่สนใจด้วยครับพี่น้อง สายเอลโมแมนโซสามศูนย์เก้าทับสี่นี่ครับสายรางเป็นสโมกิ้งกันเม็ดสีเหลี่ยมโตดีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกต้องมีประกันท้องกี่เดือนครับ
เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้องอีกเกือบสองเดือนนี่ครับแล้วเล่าสองเดือนนี่น่าคลอดไส้กับหลังๆปีใหม่นะพี่ต้นเนาะ
แม่นครับ
อ่ากะที่ช่วงๆหลังๆปีใหม่นี่แหละพี่น้องนะครับใหญ่ๆแบบนี้อยากจะหูราคาเหรอพี่ต้นมานี่ เปิดไว้ที่
ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นอ่านะครับเก้าพันบาทครับพี่น้องกับงวดทองเจ็ดเดือนกว่า
ท้องแรกนะครับ
อ้าวนะครับท้องกับเจ้าอ่า วีแปด
เละ ครับ
อ่าหนึ่งเก้าห้าทับแปดครับพี่น้องเจ้าเรดแมนนะครับถือว่าพอนี่นี่ย่างเทียบเลยพี่น้องนะครับเรดแมนนี่ลีนาวไหมพี่ต้นเรดแมน
หนึ่งเก้าห้าทับแปด แยกเพศนะครับ ลีนาวครับ
อ่านะครับผมเอาสวยๆแบบนี้ครับพี่น้องทักทายมาเลยแสน
ใบนี้ก็ขั้นเทพครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทประกันท้อง
หมื่นเก้าพันบาท ครับ เจ็ดเดือนกว่า
อีก เจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้องนะครับสุดยอดขนาดนี้ฝากโทรมาครับเลียดร้อยนะครับย้ำอีกรอบนึงนะครับเกรดนี่คุณภาพนี่นะครับเอาตะกี้กับสามแสนอัพผุนละพี่น้องนะครับผมช่วงนี้ก็พ่อเก็บพ่อเลี้ยงนะครับจะเลี้ยงงัวทั้งที่เอาเลือดลอยไปเลี้ยงให้มันสุดเลยครับพี่น้องเล่นก็เล่นให้มันสุดนะครับผมจะได้พันธุกรรมดีๆนะครับเอาไว้ไปต่อยอดนะครับผมกระแสงัวช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังมาดีครับพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์เลี้ยงขุนแต่ว่านะครับก่อนที่ได้งัวขุนก็ต้องมีแม่บอกที่ดีก่อนละพี่น้องนะครับแม่บอกที่ดีก็ต้องพันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับที่ต้นหอมฟาร์มมีให้ชมมีให้เลือกครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับเป็นวัวท้องใช่ไหมพี่ต้น
วัวท้องครับตัวนั้นก็เป็นลูกของลอนลอนโคห้าสามเก้าครับ
อ่า อ่านะครับเป็นลูกของลอนโคห้าสามเก้าครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปชมกันนะครับลอนโคห้า สามเก้า สวยๆครับพี่น้องตัวนั้นจะออกแนว
แฟนซี
แฟนซีครับพี่น้องแฟนซีเดี๋ยวไปชมนะครับเอานะครับอ่าครับผมเดี๋ยวมาดูวัวท้องนะครับตัวนี้เป็น วัวท้องกี่เดือนนะพี่ต้น
ตัวนี้ท้องได้จากสามเดือนครับ
อ่าท้องสามเดือนนะครับเขาเป็นลูกของลอนโค
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้านะครับสายออโตแมนโซนะครับ ห้าหนึ่งแปดนะครับแม่เป็นสโมกิ้งกัน
แม่เป็น สโมกิ้งกันใช่ครับ
แม่เป็นสโมกิ้งกันนะครับยายของเขานี่เป็น วัว
วัวแกรนแชมป์ของโมริโน่ครับ
แม่ อ่าเป็นวัวแกรนด์แชมป์ถือว่าแม่เป็นเบอร์ต้นของมอริโน่เลยนะครับก็คือยายยายของเขา
ครับเบอร์ เบอร์เก้าศูนย์สองครับ
นะครับ อ่านะครับผมสำหรับอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นสายบนสายล่างหรือว่าที่เด็ดเลยนะครับ
ใช่ครับแข็งมากครับ
นี่ครับผมตัวนี้เบิ้งไทยครับพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตัวเลี่ยมตัวไทยของเขาครับตอนนี้สถานะท้องกับ
ท้องอยู่กับ โดรนหกทับเจ็ดหนึ่งครับ
โดรนหกทับเจ็ดหนึ่งนะครับแยกเพศ
แยกเพศ
นะครับผมก็เป็นสายสโมกิ้งกันครับพี่น้องเจ้าโดรนนะครับส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบวก
ใช่ครับ
นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบวกเป็นท้องแรกไหมพี่ต้น
ท้องแรกครับท้องแรก
อ่าเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับเอานะครับตำนี้มีมองเดียวคือช่วงปลายหูที่ฉีกครับพี่น้องนะครับเห็นชัดเจนนะพี่ต้นเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
อ่าปลายหูนะครับแต่ตัวนี้เป็นวัวท้องประกันท้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กี่เดือนนะครับ
สามเดือนครับ
สามเดือนครับพี่น้องเปิดไว้ที่
ตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับวัวสาวท้องแรกสายล่างเป็นสโมกยิงกันสายบนเป็น
ลอนโค
ลอนโคห้าสามเก้านะครับสถานะตอนนี้ท้องกับเจ้าโดรน
หกทับเจ็ดหนึ่ง
นะครับ หกทับเจ็ดหนึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับผมราคารอบหนึ่งนะครับพี่ต้น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคานี่บ่ทันเด็ดต่อรองเลยครับพี่น้องไผมักไผสนใจ
ใบใบเพชรนี่โคตรแข็งเลยนะครับใบเพชรสวยมากครับ
อ่านะครับใบเพชรสวยมากนะครับเพราะว่าสายย่ายของเขานี่เป็นแม่พันธุ์เบอร์ต้นของโมเรโนเลยครับพี่น้องงามๆแบบนี้ที่ต้นฮอนฟาร์มนะครับมักสไตล์อ่านะครับแบบนี้ครับพี่น้องใส่เจ้าโดนสายจมูกกินการเท่ากับถือว่าปรับเขามาหาแดงอีกก็ว่าพี่น้องว่าลูกออกมานี่ผมว่าเด็ดแน่นอนนะครับอย่างพี่น้องเคยเห็นนะครับอีพีที่ก้อนนั่นครับพี่น้องเคยมีวัวสไตล์นี้แต่ว่าให้ลูกสีเนียนกริบเลยครับลูกเคฟสามหนึ่งอย่างที่เคยเห็นผ่านมาครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นการบรีดนะครับเพื่อเอาสีกลับขึ้นมาครับพี่น้องนะครับใครที่สนใจมักสไตล์นี้นะครับผมมักแบบประกันท้องแบบนี้ต้องที่ต้นท่อนฟาร์มครับพี่น้องนะครับตัวแรกก็ใหญ่บิ๊กตัวนี้ก็ถือใจนะครับสดสวยบ่แพ้กันราคาถูกโตต่อรองกันได้ต่อไปเป็นอ่า
วัว ไอ วี เอฟ แม่ลูกครับ
เป็น ไอ วี เอฟแม่ลูก
ลูกเจ้ามัดแดง
นะครับผม ไอ วี เอฟ แม่ลูกมีอีกอ่าสองคู่นะพี่ต้นเนาะ
คู่หนึ่งครับ
อ่าอีกหนึ่งคู่นะพี่ต้น
ครับอีกหนึ่งคู่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นวัว ไอ วี เอฟ นะครับก็คือเป็นแม่อุ้มบุญนะครับแม่ของเขาก็จะเป็นตัววัวนมตัวนี้แหละครับเป็นแม่อุ้มบุญก็คืออุ้มท้องให้แล้วก็ให้นมนะครับเราใช้วัวนมมาทำเป็น แม่อุ้มบุญนะครับ สายพันธุกรรมของเขานะครับซึ่งเป็นไข่ที่ใช้น้ำนะครับพ่อพันธุ์แล้วก็ไข่ของแม่พันธุ์นะครับนะครับไข่ของตัวไหนนะครับตัวนี้
ตัวนี้ ซี บี Rocky ห้าทับห้าครับ
อ่านะครับผมน้ำเชื้อเป็น ซี บี Rocky นะครับ
ห้าทับห้าทับห้า
ห้าทับห้า
เป็นรีนาวนะครับตัวนี้
นะครับ อ่าเป็นวัวลีนาว
แม่เป็นเจ้ามัดแตงนะครับ
อ่าไข่เป็นของเจ้ามัสแตงนะครับเป็นแม็กซิมัสโลโจนะครับแม็กซิมัสโลโจนะครับตัวนี้เจ้ามัสแตงนะครับเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ของต้นทอนฟาร์มนะครับผมแม่เขาก็มูลค่าหลักล้านกว่าครับล้านกว่านะครับที่เราเอามาเจาะไข่เพื่อทำ ไอ วี เอฟ นะครับแล้วก็ให้วัวนมอุ้มบุญนี่คือผลผลิตครับพี่น้องออกมากี่เดือนแล้วครับพี่ต้นตัวนี้
สามเดือนครับ
สามเดือนครับพี่น้องอ๋อใหญ่หนางามครับพี่น้องสามเดือนกระดูกนะครับเบิ้งครับทู่หนาทู่หลังครับพี่น้องลักษณะการยืนของเขานะครับเลี่ยมตนเลี่ยมโตดีแห้งครับพี่น้องเพิ่งสามเดือนนะครับนี่ครับ
โคตรสวยครับ
อ่านะครับกินนมแม่นะครับแม่ก็ถือว่าน้ำนมดีเลยนะครับไผหาพันธุกรรมดีๆนะครับใบเพชรดีกรีงามๆนะครับพอเป็นลี่นาวนะครับแม่ก็เป็นอ่าลี่นาวคู่กันครับพี่น้องเป็นแม็กซิมัสโลโจนะครับไผที่อยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับพี่ต้นเปิดไว้ร้านไปไหนครับ
สองแสนสามหมื่นครับ
สองแสนกับอีกสามหมื่นนะครับ
ได้แม่รับไปด้วยเลยนะครับ
อ่าได้แม่รับไปด้วยนะครับตัวนี้ก็คือบวกแม่เขาเพราะว่าเขากำลังกินนมอยู่ตอนนี้ก็ได้ทั้งแม่อ่าแม่รับครับตัวนี้นะครับผมก็คือแม่อุ้มบุญกับตัวเขาเองนะครับเอากับพันธุกรรมระดับโลกแบบนี้ครับพี่น้องสองแสนกับอีก
ครับ สามหมื่นบาทครับ
สามหมื่นบาทครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้นะครับผมพี่ต้นตั้งชื่อให้เขาว่าอะไรนะครับตัวนี้
น้องน้องลิซ่าครับ
น้องลิซ่าครับพี่น้องนะครับสวยๆแบบนี้
สวยไหมครับสวยเหมือนลิซ่าไหม
นี่ครับ นี่ครับหนังหนาซาใหญ่งามปาลิซ่าพุ่นละพี่น้อง
โคตรสวยครับ
นะครับผม
ซี บี Rocky ห้าทับห้า
เอา นี่ครับผม เบื้องทางถ่ายเพิ่นนะครับกระดูกกระเดี่ยว ทู่หน้าทู่หลังมาดีเลยครับพี่น้องนะครับเส้นหลังดีเป๊ะเลยนะครับเอาเพิ่งจะเข้าสามเดือนครับพี่น้องมาดีขนาดนี้พันธุกรรมดีเอาไปปั่นเป็นงัวประกวดได้เลยครับพี่น้องนะครับผมเจ้ามัสแตงบาคว่ำใหญ่คว่ำนาเขาขนาดใดผู้ใดติดตามนี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องฝากไว้ครับพี่น้องต้นทอนฟาร์มนะครับที่ตั้งของฟาร์มก็อ่านะครับอยู่บ้านหนองไม้ตาย
ครับ
ตำบลทุ่งนางโอก
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเบอร์โทรเลยครับพี่ต้น
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่งครับ
อ่านะครับ add ไลน์เบอร์นี้เด้อครับพี่น้องนะครับถ้าติดตามทางเพจ Facebook นะครับพี่ต้น
ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผมเอานะครับช่องทางติดต่อขึ้นให้เรียบร้อยนะครับพี่ครับกำลังฝึกเชื่องจูงฝากไปเด้อครับพี่น้องสาวหน่อยลิซ่าครับพี่น้องลูกแม่อ่านะครับผมมัดแตงนะครับผมกับพ่อพันธุ์เจ้า ซี บี ห้าทับห้านะครับพ่อพันธุ์ลีนาวได้รับโลกเลยครับพี่น้องนะครับหรือมักงวดทองก็มีสองทองครับพี่น้องนะครับบ่ว่าจะเป็นสายสโมกกิ้งกันนะครับผมสายเอลโมเมนโซครับพี่น้องมีสองทองสำหรับผู้ใดที่สนใจฝากไว้สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะครับผมขอบคุณพี่โต้งของเอฟ ซี ทุกท่านเบอร์โทรรายละเอียดขึ้นให้เรียบร้อยครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ